สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราจะพาเข้าท่าเรือคลองเตยนะครับ จาก ถนนพหลโยธิน ตอนนี้มุ่งหน้าเข้าถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ แล้วเราจะวิ่งยังไงนะไปตามเส้นทางไหน แล้วเข้ายังไงแบบไม่เสียค่าทางด่วนนะครับ วิ่งเป็นประจำเพียงแต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์สามารถ วิ่งเข้ากรุงเทพได้ไม่ติดเวลาก็เลยจะมารีวิวถ่ายเส้นทางให้เพื่อนๆชมกัน โอเคไปชมกันเลย ด้านบนเราก็จะเป็นทางด่วนโทเวนะครับ แล้วตอนนี้เราเพอเลยฟิวเจอร์รังสิตมาแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นทางเบี่ยงเข้าลำลูกกาสะพานใหม่นะครับ แล้วก็เลยไป ช่วงนี้ให้ใช้เป็นทางหลักไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องออก ทางขนาน จุดนี้รถจะเยอะนิดนึงนะครับ เป็น ด้านหน้าของสถานี สนามบินดอนเมืองนะครับ เขตสนามบินก็ห้ามใช้สัญญาณแตรนะครับ แล้วก็ในวันธรรมดาก็จริงๆแล้วเขาก็เข้าได้แค่แค่แถวนี้นะ เข้าไปในชั้นในนะครับ ก็ไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์วิ่งได้ปกตินะครับ ตอนนี้เรามาจะเป็นเวลาประมาณบ่ายสามวันนี้วันเสาร์นะวิ่งได้ จะผ่านใน ช่วงตรงเนี้ยก็ใช้ทางหลักไปก่อนนะครับ เดี๋ยวออกทางขนานตรงไหนนะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ พอถึงตรงนี้เรากำลังจะผ่านสวนของสนามบิน
ผ่านของสนามบินดอนเมือง
สุวรรณภูมินะครับอยู่ด้านซ้ายเราเป็นสนามบินสุวรรณภูมิ ตรงเนี้ย อ่าเรานะครับ ก็ต้องวิ่งทางขนานนะครับ ไม่สามารถรถบรรทุกนะ ไม่สามารถตรงไปได้นะครับ ถามว่า อ่าตรงไปได้ไหม ถ้าตำรวจไม่เห็นก็ได้นะครับ แต่ตรงไปนี่โดนจับนะครับ รถบรรทุกให้ใช้ทางขนานเท่านั้นตั้งแต่ตรงนี้นะ ตั้งแต่เลยดอนเมืองมานะครับ ที่พูดได้เต็มปากเพราะว่าโดนจับมาแล้วนะครับ ด้านในมันจะมีป้อมตำรวจอยู่ เดี๋ยวเขาวิ่งจากเราจากตรงนี้ไปนะครับ เราวิ่งเส้นขนานนะ ให้ใช้เส้นขนานจริงๆแล้วนะ ให้ใช้เส้นขนานตลอดเลยนะครับ ตลอดทั้งถนนวิภาวดีรังสิตจนเข้าไป ถึงสามเหลี่ยมดินแดงเลยนะ จากระยะทางตรงนี้นะ ให้ใช้เส้นทางขนานเท่านั้นนะครับ รถบรรทุก แล้วก็วันธรรมดาก็ติดเวลาวิ่งได้ถึงแค่บ่ายสามนะฮะ หลังบ่ายสามวิ่งไม่ได้นะครับ ส่วนของกรุงเทพชั้นในอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ในเขตของแถวแยกสุทธิสารนี่เคยถ่ายลงไปแล้วก็คือวิ่งไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ วิ่งได้เฉพาะรถที่ ยกเว้นนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่ากรุงเทพชั้นในอะไรที่เป็นกรุงเทพชั้นในในโซนนั้นนะก็วิ่งไม่ได้นะครับโดนตำรวจจับนะครับรถบรรทุกโอเคเดี๋ยวพาถ่ายชมไปเรื่อยๆตรงนี้ข้างหน้าเรานะครับมันก็จะเป็นเบี่ยงออกไปทางของหลักสี่นะครับมันจะเป็นทางเบี่ยงออกไปทางหลักสี่เดี๋ยวถ่ายให้ดู ซ้ายมือก็จะมีป้ายบอกว่าไปทางรามอินทราหรือที่เขาเรียกว่าไปทางหลักสี่นะครับ เราก็วิ่งขนานไปเรื่อยๆพยายามมองป้ายดินแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนของอ่าโรงพยาบาลวิภาวดีรังสิตแล้วก็ซ้ายมือเรานี่ก็จะเป็นอ่าไป มอเกษตรหรืออะไรที่เขาเรียกว่าอะไรนะเกษตรศาสตร์อะไรนะครับคือข้างบนเราจะเป็นถนนงามวงวานนั่นแหละ ด้านซ้ายก็จะไปทาง อ่า ถนนงามวงวานที่มันมุ่งหน้าไปทาง มอเกษตรนะครับ พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้อะไรเกษตรเกษตรได้แหละตรงนี้เป็นวิภาถนนวิโรงพยาบาลวิภาวดีรังสิตนะครับเราก็ใช้เส้นขนานต่อไปเรื่อยๆนะครับผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับ เลยถนนวิภาวดีรังสิตแล้วเราก็จะเจอทาง ร่วมทางแยกแบบนี้นะครับซ้ายมือนั่นน่ะก็จะไปทาง กำแพงเพชรนะครับรัชดาภิเษกนะครับ เราก็เบี่ยงมาทางนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะเราวิ่งคู่ขนานถนนวิภาวดีรังสิตนะครับด้านบนเป็นโทเวเราก็สังเกตเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับบางทีก็ไม่มีป้ายบอกนะครับ แต่ว่าด้านหน้าที่มีป้ายให้พยายามสังเกตคำว่าดินแดงนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับเราจะข้างหน้าเราเขาเรียกว่าอ่าห้าแยกลาดพร้าวนะครับก็จะมีป้ายบอกว่าสะพานลอยดินแดงสะพานควายนะเราก็ที่ผมบอกว่าให้ให้เล็งดินแดงเลยนะครับก็ขึ้นไปเลยก็ขึ้นไปเลยนะครับไม่ต้องเบี่ยงซ้ายสะพานตรงนี้ขึ้นข้ามแยกอ่าห้าแยกลาดพร้าวไปเลยนะครับตรงนี้ มองดีๆนะเพื่อนๆมันจะงงหน่อยนะที่ผมบอกว่าให้สังเกตที่ป้ายนะครับมันจะไม่งงนะป้ายคำว่าดินแดงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้ามแยกห้าแยกลาดพร้าวไปส่วนตรงทางลงมันก็จะมีเบี่ยงไปทางขวาที่จะไปสะพานควายได้นะครับหรือจะไปสวนจตุจักรอะไรนั่นแหละครับแล้วก็หมอชิดใหม่หมอชิดเก่าอะไรก็สามารถ เบี่ยงขวาไปได้นะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นเขตกรุงเทพชั้นในเนาะอย่างที่ผมบอกนะอ่าตรงนี้อ่ะลงไปดินแดงเราก็ต่อด้วยเส้นขนานต่อเลยนะครับก็ยังอยู่เส้นขนานนะอ่าลืมไปนะเพื่อนๆตรงแยกพหลโยธินนะครับตรงแยกพหลโยธินตอนที่ผมเคยถ่ายมันเป็นกรุงเทพชั้นในนะโดนจับนะครับโดนจับนะเขาไม่ให้วิ่งนะเขาให้วิ่งแต่ตอนกลางคืนนะตอนกลางวันเขาไม่ให้วิ่งวันเสาร์อาทิตย์ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา อ่า ตรงพหลโยธินสะพานข้ามแยกเขาไม่ให้ขึ้นนะครับเพื่อนๆต้องติดไฟแดงนะทั้งขาเข้าขาออกนะถ้าขึ้นสะพานก็มีป้ายห้ามนะ ทางโน้นก็จะเป็น อ่าที่เขาจ่ายค่าทางด่วนขึ้นนะครับที่เขาเรียกว่าด่วนดินแดงอะเนาะเราก็ยังอยู่ในของถนนเส้นขนานอยู่นะครับแล้วด้านหน้าเรา ด้านหน้าเราเขาก็จะเรียกว่าสามเหลี่ยม ดินแดงนะครับถ้าเราจะขึ้นข้างบนก็ขึ้นข้างบนเสียหนึ่งร้อยสิบบาทอ่าวันนี้คลิปนี้พาเข้าท่าเรือคลองเตยแต่ถ้าไม่เสียร้อยสิบบาทอย่างผมก็มาตามผมเลยต่อไปอ่ะถึงสามเหลี่ยมดินแดงนี่เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้ซ้ายผ่านตลอดนะ แต่ก่อนผมเห็นป้ายมันบอกว่าซ้ายผ่านตลอดนะแต่เมื่อกี้มองป้ายไม่ทัน เลี้ยวมาในยามค่ำคืนนะครับจุดนี้ก็จะมีด่านตั้งประจำนะครับด่านป้องกันปราบปรามด้านเรื่องของยาเสพติดนะช่วงนี้ช่วงถนนช่วงนี้ต้องเลี้ยวมาแล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะเรารถใหญ่นะครับ แล้วก็จากตรงนี้สะพานข้ามแยก แรกตรงนี้นะเขาจะไม่ให้ขึ้นนะครับรถบรรทุกจะมีป้ายห้ามขวามือของเราเขาเรียกว่าแฟลตดินแดงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เป็นข่าวกันนะนะแฟลตดินแดงนะตอนนี้เราอยู่ในเขตของดินแดงแล้วนะครับสะพานลอยเราสามารถไปฝั่งพระรามเก้าต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมดูป้ายแป๊บหนึ่งอ๋อรถบรรทุกห้ามขึ้นนะครับรถบรรทุกห้ามขึ้นสะพานนี้รถบรรทุกห้ามขึ้นนะ เราก็วิ่งด้านล่างไปก่อนนะไปติดไฟแดงหนึ่งนะครับไปติดไฟแดงหนึ่ง เราตอนนี้เราจะมองป้ายมุ่งหน้าไปทางอ่าเราจะต้องวิ่งเส้นพระรามเก้านะครับ แยกประชาสงเคราะห์นะครับตรงนี้ ก็ขวาไปเลยนะครับเพราะว่าข้างหน้าเราจะต้องขึ้นสะพานแล้วนะครับเพราะว่าด้านล่างรถจะติดนะ อ่ามันจะผ่านส่วนของ รัชดานะครับจะผ่านแถวๆส่วนของรัชดา อ่าตลาดเรือบินอะไรของเขาเนี่ยประมาณนั้นแหละ จุดนี้รถก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับจะเป็นการก่อสร้างแล้วก็ขวามือของเรานะครับมันก็จะเป็น อาร์ ซี เอ เนาะแต่ว่าในยามยามนี้นะครับยามกลางวันก็คงไม่มี อะไรนะครับทางขวามือนะ อาร์ ซี เอ แล้วก็ด้านซ้ายเขาก็จะบังคับให้อ่าขึ้นส่วนของทางด่วนที่จะไปลงศรีนครินทร์นะตามป้ายสีฟ้าแล้วก็ถ้าซ้ายสุดเนี่ย อ่าน่าจะออกไปทางลาดพร้าวนะครับตอนนี้เราไม่ขึ้นทางด่วนนะ แต่ว่ามันบีบเลนหายเลยตอนนี้เดี๋ยว เปิดออกซ้ายนิดนึง เลนมันร่วมกันนะเลนมันหายนะครับเพื่อนๆ เส้นทางนี้ก็วิ่งง่ายนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยวิ่งยากอะไรแต่ว่าส่วนที่จะต้องเลี้ยวเข้าอ่าถนนเอกมัยนะตรงนั้นนะวิ่งยากนะครับถ้า ถ้ายังไม่เก่งจริงๆมือไม่นิ่งจริงๆก็แนะนำอย่าเพิ่งเข้ามานะเพราะว่า เลนมันเล็กนะครับความหมายที่ผมบอกว่ามันยากเลนมันเล็กนะ เดี๋ยวเพื่อนรอดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ขวามือจะเป็นสะพานข้ามแยกนะครับที่สามารถข้ามไปลงฝั่งอ่าบางกะปิได้นะครับแล้วก็ อ่าข้ามไปทางถนนพระรามเก้าเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถไปถึงอ่า ทางหลวงหมายเลขเจ็ดนะครับ กรุงเทพชลบุรีได้แล้วก็ไปถนนศรีนครินทร์ได้ประมาณนั้นนะถ้าจะข้ามไปรถบรรทุกขึ้นได้นะครับสะพานนี้เพียงแต่ว่าเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับมีป้ายบอกว่าตรงไปรามคำแหงเลี้ยวซ้ายลาดพร้าวและเลี้ยวขวาเข้าเอกมัยเราเราเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาน่าจะประมาณสองเลน รถค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเพื่อนๆรถเยอะอยู่แล้วนะ อันนี้ก็คือเราวิ่งบ่อยแล้วแหละแต่ว่าวันนี้มันมากลางวันนะเลยตั้งใจมาถ่ายให้เพื่อนๆชมกัน ยุกิไม่นอนนะ แล้วเบาะนั่งเป็นไงมั่ง
สบาย
สบายอ่ะ เราอยู่เลนนี้นะครับเพราะว่ามันเลี้ยวขวาสองเลนนะครับ ศึกษาด้านเลนจราจรให้ให้ให้เรียบร้อยนะก่อนจะ มา ใช้เส้นนี้หรือมองที่พื้นทางนะครับมีบอกตลอดอยู่แล้ว ตรงนี้นะครับ เข้าเลนไหนยังไงก็จริงๆก็ตามพื้นทางเขามีบอกตลอดอยู่แล้วนะวันนี้เรามากับตู้เอเย่นวันไห่นะเห็นเห็นไหมนะ ตู้เอเย่นวันไห่นะเป็นตู้ยาวนะครับ ของเบาๆนะครับวันนี้ของเบาๆ เรากำลังเข้า เขตของ เอกมัยนะครับถนนเอกมัย จุดนี้ก็จะเป็นสะพานที่ข้ามถนนเพชรบุรีด้านล่างนะครับ อ่าเป็นสะพานข้ามทางรถไฟก่อนนะแล้วก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยจะเป็นเนี่ยถนนเพชรบุรีนะครับแล้วก็ ถ้าเราจะเบี่ยงออกไปเพชรบุรีก็ไปอย่างนี้นะลงซ้ายตรงนี้นะแต่ว่าเรารถบรรทุกเนาะ เราจะเข้าท่าเรือคลองเตยเราก็สามารถวิ่ง อ่าถนนเอกมัยได้เลยส่วน ในถนนของเอกมัยเนี่ยมันจะมีสองเลนนะเพื่อนๆผมคิดว่านะครับผมคิดว่า เลนซ้ายมันวิ่งยากอยากวิ่งอยากวิ่งเลนขวานะเลนซ้ายมันจะติดป้ายโฆษณาอ่ะ แล้วแต่ดุลพินิจแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองวิ่ง ยังไงดีซ้ายดูก่อนไหม เดี๋ยว เราดูอีกสักแป๊บหนึ่งมันจะเข้าที่ยังไง นี่นะครับที่ผมบอกว่ามันแคบนะ ก็ เลนมันจะแบบว่าล้อซ้ายเหยียบเส้นล้อขวาเหยียบเส้นเลยนะเลนมันจะค่อนข้างแคบมันก็ไม่ได้ว่าจะเหมาะสำหรับรถบรรทุกมาวิ่งนะครับแต่ว่ามันก็วิ่งได้นะต้นไม้ก็จะต่ำติด ผมวิ่งซ้ายแล้วกัน ถ้ามีป้ายโฆษณาเนี่ยยิ่งหนักเลยถ้ามีป้ายโฆษณาเนี่ย มันจะติดกระจกนะเคยวิ่งอยู่มันติดกระจก ก็วิ่งได้นะวิ่งได้วิ่งได้แต่จริงๆก็วิ่งได้แต่ตอนกลางคืนนะครับอันนี้คือคือผมมา วันเสาร์เนาะตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นนะ ห้าหกโมงเย็นนะครับ ก็จะเป็นช่วงวันหยุดนะครับ ก็เลย ลองวิ่งแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะเพราะว่าผมเคยมาตอนกลางคืนแล้วแหละมันถ่ายแล้วมันไม่ชัดนะครับมันดูไม่รู้เรื่องนะครับ ผมจะพยายามแนะนำเส้นทางนี้นะให้เพื่อนๆ อ่าน้องใหม่ที่เข้ามาวิ่งสายตู้จะได้วิ่งเข้าท่าเรือคลองเตยนะแบบไม่ต้องอ่าเสียค่าใช้จ่ายในเคสที่เบิกไม่ได้นะครับ หรือเบิกครึ่งนึงอะไรพวกนี้แต่ถ้าเบิกได้ปกติก็แนะนำวิ่งข้างบนไปได้เลยนะครับ อ่ะตรงนี้มาก็ถึงจุดสามแยก อ่าเขาเรียกว่าแยกเอกมัยนะฮะก็จะเป็นข้างหน้าเราก็จะเป็นถนนสุขุมวิทนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในถนนเอกมัยแล้วก็ตรงจุดโน้นน่ะก็จะเป็นอ่าสถานีรถบัสนะครับสถานีรถบัสนะ ขนส่งที่ส่งไปทางชลบุรีทางระยองอะไรทางนั้นอ่ะไม่รู้เขาเรียกว่าขนส่งอะไรตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเราจะมาจากคลองเตยอ่ะมันต้องมามาเหมือนรถเขียวๆเมื่อกี้สองคันแต่เวลาเราไปเราไม่สามารถไปทางนี้ได้มันไม่สะดวกนะครับก็ต้องเลี้ยวเลี้ยวขวาเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูเลี้ยวขวาตรงนี้นะ นะครับเราเลี้ยวขวานะครับเพื่อเห็นรถบัสไหม รถบัสที่เขาออกมานั่นแหละเป็นสถานี อ่า คันแรกเป็นกรุงเทพจันทบุรี อ่าคันที่สองกรุงเทพอะไรวะนะอารันเนี่ยฮะมันเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือที่เขาเรียกว่าสถานีเอกมัยนั่นแหละครับ ตามนั้นนะเพื่อนๆแล้วก็เลี้ยวขวามาตรงนี้นะครับเราอยู่ในถนนสุขุมวิทเรียบร้อยแนะนำให้ใช้อ่าเลนกลางนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวซ้ายเนาะ แนะนำแนะนำให้ใช้เลนกลางเพราะเราจะต้องเลี้ยวซ้ายเราไม่สามารถ อ่าถามว่าวิ่งตรงเข้าไปอีกได้ไหมเป็นกรุงเทพชั้นในอาจโดนจับได้นะครับอาจโดนตำรวจจับเพราะว่าถัดไปก็จะเป็นแยกอโศกมนตรีอะไรทางโน้นนั่นแหละ อ่าแต่ว่าเราโอ้ เราจะเลี้ยวซ้ายตามป้ายข้างหน้านะครับมันจะมีให้สังเกตง่ายๆนะครับที่ อ่าเดี๋ยวผมจะดูให้ดูอีกทีนะตรงนี้ มันจะเป็นวันเวย์เป็นเดินทางเดียวนะครับรถเดินทางเดียวไปทั้งสองเลนอ่ะเอาง่ายๆเขาเรียกว่าอ่าเดินรถ เดินทางเดียวนะมันตรงเนี้ยมัน มีป้ายบอกไหมฮะ แต่เรามาบ่อยเราจะจำได้นะ อ่าแยกบ้านกล้วยใต้นะครับอ่าเราเลี้ยวอ๋อมีป้ายบอกบอกอยู่นะครับว่าเป็นทางลัดไปทางพระรามสี่นะก็นี่เลยเพื่อนๆอ่ะใครอ่านไม่ทันเดี๋ยวขยายให้ดูปึ๊บปึ๊บ อ่าแยกบ้านกล้วยใต้นะครับ ก็เทรลเลอร์ก็แนะนำ มีเท่าไหร่ก็ตีให้หมดนะครับวงเนี่ย เอา เรามากับตู้เอเย่นวันไห่นะครับวันนี้ท่าเรือคลองเตย มันเป็นอ่าสองเลน ขึ้นขับไปทั้งสองเลนอ่ะอ่านะครับ ก็ มันจะไปโผล่ถนนพระรามสี่นะเดี๋ยวเลี้ยวตรงไหนอีกเดี๋ยวบอกคือมันต้องวิ่งอย่างนี้นะครับง่ายที่สุดแล้วนะครับถ้าถ้ามาจากฝั่ง อ่าที่ผมถ่ายมาตั้งแต่ต้นนะครับแต่ถ้าถ้าเพื่อนๆมาจากลาดกระบังหรือมาจากอีกโซนอีกทางหนึ่งก็แนะนำให้เข้าทางคลองตันนะครับแล้วก็มาออกตรงแยกพระโขนงนะครับมันก็จะมาสไตล์คล้ายๆกันแต่มันมาคนละฝั่งนะอ่าเดี๋ยวชมเคสนี้ต่อแล้วกันนะครับใครสงสัยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับสามารถตอบและก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับที่มันแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนพระรามสี่นะครับตามที่บอกนะแล้วก็มันจะค่อนข้างแคบนะเพื่อนๆจริงๆอ่าในครั้งแรกที่ผมเคยมาผมจับ จี พี เอส มานานมาแล้วมันผมเคยทะลุออกไปโน่นนะไปได้เหมือนกันนะแต่ไม่ดีนะครับ มันไม่ใช่นะมันต้องเลี้ยวอย่างนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับอยู่ถนนแล้วเราเตรียมชิดขวาได้เลยนะครับเป็นชิดขวาเพื่อที่จะเลี้ยวขวา จะเป็นทางอ่าน่าจะเป็นเลี้ยวสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนพระรามสี่นะครับ บรรยากาศก็จะดีหน่อยนะครับเป็นบรรยากาศยามเย็นของวันเสาร์เนาะ ตรงนี้ก็เป็นแยกกล้วยน้ำไทยนะครับก็ตรงไปก็จะเป็นพระโขนงตอนนี้เราอยู่ในถนนพระรามสี่เลี้ยวขวาตรงนี้ก็จะเข้าส่วนของท่าเรือคลองเตยนะครับเป็นแยกกล้วยน้ำไทยแล้วถ้าที่เพื่อนๆเห็นแท็กซี่คันสีชมพูวิ่งเข้าไปนั่นนะก็คือทางที่จะไปออกตรงหน้าแยกเอกมัยเมื่อกี้นะถ้าเราออกจากท่าเรือคลองเตยที่จะวิ่งเส้นเก่าที่ผมถ่ายมาแล้วก็จะวิ่งกลับย้อนเข้าไปนะครับก็สามารถออกจากท่าเรือคลองเตยตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งเข้ามุดไปในตรงนั้นได้เลยสุขุมวิทสี่สิบสองนะครับเป็นแยกกล้วยน้ำไทยก็จะไปตัดออกตรง อ่าสุขุมวิทถนนสุขุมวิทฝั่งโน้นนะแล้วก็ไปเลี้ยวขวาตรงหน้าเอกมัยเมื่อกี้นะ เดี๋ยวมีโอกาสนะมีโอกาสในออกในเวลากลางวันก็จะถ่ายให้เพื่อนๆชมตอนนี้เราจะเลี้ยวขวาเข้าในส่วนของท่าเรือคลองเตยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ลืมปิดแม่โดนลิขสิทธิ์แล้วกู แล้วก็มาก็จะเป็นแยกง่ามหนังกระติกอย่างนี้นะครับถ้าเราตรงไปตรงโน้นมันก็จะไปออกถนนอ่าที่เขาเรียกว่าทางรถไฟสายเก่านะเราก็เบี่ยงนิดเดียวเหมือนวิ่งตรงๆแหละแต่มันจะเป็นเหมือนอ่าแยกง่ามหนังกระติกก็เบี่ยงประมาณนี้นะด้านหน้าก็จะเป็นท่าเรือคลองเตยเรียบร้อยแล้วนะเราจะเข้าฝั่งนี้นะครับเพราะว่าเรามีตู้สินค้ามาเข้าฝั่งมาเข้าฝั่งเดียวกันทั้งหมดนะครับ เอาง่ายๆเข้าทางเดียวอะนะครับแล้วด้านหน้าก็จะเป็นทางรถไฟสายเก่านะครับทางรถไฟสายเก่านี่ก็คือทาง รถที่นำตู้มาจากโซนถนนของบางนานะครับก็จะมาออกอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็เข้าตรงนี้นะข้างบนก็จะเป็นทางด่วนนะครับ รถบรรทุกที่เขาจะวิ่งออกโซนบางนาหรือแม้กระทั่งผมเองนะฮะก็ต้องวิ่งเหมือนคันพี่คันสีฟ้าคันนั้นนะเข้าทางรถไฟสายเก่านะครับก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของทางด่วนสำหรับเคสที่ผมพาเข้าท่าเรือคลองเตยนี้นะเพื่อนๆเราเลี่ยงทางด่วนนะครับเราเลี่ยงที่จะไม่เสียค่าทางด่วนถามว่าค่าทางด่วนมาสักเท่าไหร่เชียวนะครับโทเวเนี่ยกว่าตรงนั้นน่ะน่าจะประมาณสอง สองด่านนะร้อยกว่าบาทนะครับ สี่สิบห้ากับร้อยสิบถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็จะมาเสียตรงดินแดงอีกร้อยสิบก็สอง สองร้อยกว่านะครับ ก็ถ้าในเคสที่เบิกได้ก็เพื่อนๆก็ขึ้นเลยตามสบายนะครับแต่ถ้าในเคสที่จะต้องคนละครึ่งหรือคนขับออกเองอะไรอย่างนี้ก็ลองเอาเส้นทางที่ผมแนะนำนี้มาใช้ดูบ้างก็แล้วกันนะครับเพื่อเป็นเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อเป็นประโยชน์ ให้เพื่อนๆบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆโอเคตอนนี้สาม สอง หนึ่งเตรียมไฟเขียวแล้วนะครับเราจะเข้าท่าเรือคลองเตยนะเราก็จบคลิปในตอนเข้าท่าเรือคลองเตยแล้วก็แล้วกันนะครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์อยากรู้ภาษาเขมรกด subscribe ไม่รู้จะรีบไปไหนนะพูดลิ้นพันกันแล้ววันนี้ก็เข้าบ้านไวหน่อยเป็นวันเสาร์นะ วันนี้ก็เข้าบ้านไวหน่อยนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในภาษาอีสานใต้คำไหนก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปท้ายคลิปตอบ ให้แล้วกันนะครับว่ามันแปลว่าอะไรพูดว่ายังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เราเข้าไปในท่าเรือคลองเตยแล้วนะครับ ท่าเรือแห่งประเทศไทยเจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุก พาไปที่ไหนยังไงก็กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ เผื่อมันจะได้แจ้งเตือนเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ